กราบสวัสดีน้อยน่ารักนะครับแก่ผมกับ Ragnarok Origin นะครับ วันนี้นะครับจะพามาดูนะครับว่าเวลาที่คุณเหลืออยู่ครับ คุณควรทำอะไรอะไรที่ไม่ควรทำนะครับเพราะเวลาที่เหลืออยู่คือเหลือพี่นะครับ ตอนนี้ฮะเวลาที่มันเหลืออยู่นะครับ เดี๋ยวมันจะปลดล็อกนะครับเซิร์ฟเวอร์ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เป็นเวลา สอง อาทิตย์นะครับ คุณต้องทำอะไรบ้างนะครับ เพื่อวันที่มันปลดล็อกมา คุณจะได้ไม่เสียใจนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับ อย่างแรกเลยนะครับ ตอนนี้นะครับสิ่งที่ทำอย่างแรกก่อนจะทำอื่นใดนะครับ คุณกด Wishing นะครับ คุณจะเห็นกาชามาใหม่นะครับ ไอตัวกาชาที่มาใหม่นะครับ บางคนจะรู้สึกว่าอุ้ยพี่ status แม่งแจ่มแม่งว้าวมากเลยนะครับ คือแบบผมต้องจัดยกเซตใช่หรือไม่นะครับ คำตอบเลยนะ เซตนี้นะครับ มันดูดีครับ เพราะเซตที่ผ่านมามันกระจอกครับ แต่หลังจากนี้เป็นต้นไปครับ เซตต่างๆจะเวอร์วังกว่านี้เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นคุณไม่มีความจำเป็นต้องทุ่มหาทั้งหมดมานะครับ เซตนี้คุณหาของแค่ชิ้นเดียวเพียงพอเลยนะครับ กดอันนี้ไปนะครับ คุณหาแค่หัวอันนี้พอครับ หัวอันนี้คือหมวกที่ top ห้า ตลอดกาลของเกมนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟเกาหลี เซิร์ฟญี่ปุ่น เซิร์ฟไต้หวันอะไรก็ตามครับ ตอนนี้นะครับ หัวนี้คือ top ห้า ครับ มันจะมีอีก ห้า หัวที่เขาบอกว่าจำเป็นต้องมีนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตอนมันเข้าจริงมันจะปรับอะไรหรือเปล่า แต่ส่วนตัวพี่คิดว่าไม่ปรับแล้วนะครับ ไม่ปรับแล้วนะครับ ส่วนชุดบางคนก็จะมองว่าเฮ้ยชุดนี้แม่งดีใช่ไหมนะครับ เอาตามตรงนะครับ ชุดนี้มันดีสำหรับตอนนี้ครับ แต่เดี๋ยว patch ถัดไปครับ patch ถัดไปหลายคนคงรู้อยู่แล้วครับ มันจะเป็นชุดของพระที่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณต้องมีนะครับ หาให้ได้ครับ เป็นชุด end game ของพระ เพราะฉะนั้นถ้าใครเล่นพระชุดนี้คุณมองข้ามนะครับ ส่วนถ้าใครเล่นพาลงพาราอะไรก็แล้วแต่ครับ มารี P damage ไม่มีผลกับพารานะครับ P Attack M Attack อันนี้ก็ไม่มีผลนะครับ ของพาราใครเล่นจะรู้ดีครับว่ามันใช้เป็นแค่พวก P damage นะครับ ฉะนั้นข้ามได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แบบอะไรที่เป็น all round ครับ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าหาอย่างเดียวนะครับ คุณหาแค่ชิ้นนี้เพียงพอเลย เพียงพอเลยนะครับ ส่วนหลังไม่ได้ดีที่สุดครับ มันอาจจะดูดีครับ แต่มันมีอะไรที่ดีกว่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ลองดูนะครับ ส่วนหัวให้อีกนิดนึงนะครับ หัวเนี้ยตอนเนี้ยเป็นดราม่าเซิร์ฟนอกแต่วันที่ออกจนถึงปัจจุบันนะครับ นั่นคือเทคที่มันเขียนครับ บางคนจะเข้าใจเทคผิดนะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยแปลมั่วแน่นอนลองดูได้นะครับ จะไม่ใช่แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ความหมายของมันคือมันจะมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่คุณตีนะครับ แล้วฮิตถัดไปอ่ะนะครับ จะเพิ่ม damage ขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะไม่ใช่ที่มันเขียนว่าบวก damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดไปนะครับ จะไม่ใช่แบบนั้นนะครับ เป็นฮิตถัดไปนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ถามว่าดีไหม คือถ้าใครตีเร็วนี่แม่งแทบจะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลาอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยโคตรดีนะครับ เพราะฉะนั้นลองดูแล้วกันครับ จบไปนะครับสำหรับสิ่งที่คุณต้องดึงนะครับสำหรับ patch นี้ที่เข้ามาใหม่นะครับคราวนี้มาเตรียมตัวกันต่อครับว่าหลังจากที่คุณเลเวลถึงเท่าไหร่แล้ว คุณควรจะทำอะไรต่อนะครับ อย่างแรกนะฮะรีบทำก็ได้ครับให้คุณ เก้าสิบแปด ครับ พอเมื่อไหร่คุณเลเวล เก้าสิบแปด แล้ว ไม่ต้องถมหลอดให้เต็มแบบพี่แบบนี้ก็ได้นะครับเนี่ยอย่างพี่ถมหลอดเนี่ยพี่ถมหลอดจนเต็มละถูกปะ คุณไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมาถมหลอดแบบนี้เลยครับ เมื่อ เก้าสิบแปด เมื่อไหร่คุณหยุดฟาร์มทันทีครับ แล้วคุณไปหาการ์ดที่มีความจำเป็นต้องใช้ด้วยกันทั้งหมด สอง ใบก่อนเลยนะครับ กดไปนะครับ การ์ดที่คุณจำเป็นต้องมีนะครับปึ๊บปึ๊บกดไปนะครับปึ๊บปึ๊บไถไปครับ ใบแรกนะครับหนอนแดงครับ patch หน้าครับซีซั่นสองครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าซีซั่นสองมันจะเอาเข้ามาตอนเลเวลร้อยเลยหรือเปล่านะครับ เพราะอย่างเซิร์ฟ เอ็น เอ ซีซั่นสองมาตอนเลเวลหนึ่งร้อยสิบนะครับ แต่อย่างอันเนี้ยไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่าเซิร์ฟเนี้ยมันจะเข้ามาเลยหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันแต่ไทม์ไลน์แล้วมันควรจะมาตอนเลเวลร้อยครับ เกมคงไม่แบบเอาอาวุธเลเวลร้อยมาขั้นแบบแดนเทพแล้วไปร้อยสิบอะครับ มันคงไม่ทำแบบนั้นนะฮะ แต่เดี๋ยวพี่ได้ patch note มาเมื่อไหร่ตอนใกล้ๆครับ เดี๋ยวพี่ confirm ให้อีกทีนึงนะครับ แต่ตอนนี้หาก่อนครับ สอง เดือนที่เหลืออยู่ไม่เหมาะที่คุณจะไปทำอะไรก็แล้วแต่ครับ คุณหาการ์ดใบนี้ได้เลยครับ ใบที่ สอง ที่ต้องตามหาตอนนี้พี่ก็พยายามฟาร์มอยู่นะครับ นั่นคือการ์ด Swordfish นะครับ เปลี่ยนเกราะให้เป็นธาตุน้ำครับสองใบนี้คุณมีความจำเป็นที่จะต้องใช้แน่นอนนะครับ แต่ถ้าใครมีเวลาเหลือฟาร์มได้แนะนำอีกหนึ่งใบนะครับ หาอีวิดุตครับ อีวิดุตจะเป็นการ์ดเทพครับ มันเป็นการ์ดอะไรที่แบบโคตรโกงนะครับ แล้วมันมี bug ด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้แก้กันเลยนะครับเซิร์ฟนอกนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูว่ามันยังมี bug อยู่หรือเปล่า ถ้ามันมีเดี๋ยวแชร์ให้เลยครับว่า bug ที่เขาใช้กันคืออะไรครับ เกมรู้นานแล้วแต่ไม่แก้นะครับ ตอนนี้เขาเลยมองกันว่ามันอาจจะไม่ใช่ bug หรอกแต่แม่งจงใจนี่ครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปว่ากันนะครับ คราวนี้สิ่งถัดมาเลยนะครับ ที่บางคนบอกพี่แล้วคือตอนนี้ผมฟาร์มตัวนี้อยู่ครับ นี่ไถเลยครับ บางคนบอกผมฟาร์มเลดิกอยู่พี่ผมควรหยุดฟาร์มเลดิกหรออะไรเงี้ยมันก็ได้การ์ดม่วงเอามาย่อยนะแบบเต็มแล้วผมเอามาย่อยนะครับ บอกแบบนี้นะครับ การ์ดม่วงนะครับจะแบ่งออกมาเป็นทั้งหมดสอง tier นะครับ tier ที่หนึ่งนะครับจะเป็นพวกที่ย่อยออกมาแล้วมันได้แบบ สี่ร้อย เศษ แต่เป็นการ์ดทองครับคำถามคือการ์ดทองมีอะไรบ้างนะครับ กดมาดูตรงนี้ครับ เราจะได้ดูกันเป็นนะฮะ กด Advanced กด Redeem เข้าไปนะครับ การ์ดม่วงที่เป็นทองครับ เป็น tier แบบสูงสุดเลยครับ มีอยู่ด้วยกันแค่ไม่กี่ใบเท่านั้นครับ สเกลนะครับ นี่คือ tier สูงสุดนะครับ อันถัดมาการ์ดเหมืองนะครับ สองใบนี้นะครับ วัวกับเหมืองนะครับ จะเป็นการฟาร์มที่ได้ อี เอ็กซ์ พี ค่อนข้างน้อยครับ เวลาคุณฟาร์มคุณจะสังเกตว่า อี เอ็กซ์ พี ขึ้นข้างข้างน้อยครับ ต่อให้คุณฟาร์มเป็นหมูก็ตามครับ มันขึ้นช้ามากครับ ส่วนการ์ดม่วงใบอื่นครับ เลดิก อาริส ไฮด้า ฮอน อีวิดุส อะไรก็แล้วแต่ครับ ทุกอย่างในนี้ครับที่เป็นการ์ดม่วงครับ คุณจะถมเกรดได้เร็วกว่าเยอะมากครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการทำตัวครับ ตอนนี้นะ ถ้าไม่อยากได้การ์ดอีกสองใบนี้นะครับให้คุณฟาร์มอะไรก็ได้ที่เป็นการ์ดม่วงที่อยู่เป็นหมู่แล้วคุณฟาร์มได้เร็วครับเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าความคุ้มค่าในการฟาร์มแล้วเร็วที่สุดคือใบไหนครับ ให้ไปฟาร์มหาการ์ดฮอนครับการ์ดฮอนคุณจะย่อยได้ทั้งหมดสี่ร้อยครับในขณะที่เป็นการ์ดม่วงใบอื่นเช่นอย่างเนี้ยสองร้อย สองร้อย สองร้อยครับสองร้อย สองร้อย สองร้อยการ์ดพวกนี้จะย่อยได้สองร้อยหมดครับการ์ดใบไหนที่มันเป็น ห้าพัน เห็นป่ะ ห้าพัน แบบเนี้ยมันจะย่อยได้สี่ร้อยครับฉะนั้นคุณต้องเล็งครับว่าการ์ดม่วงใบไหนคุณฟาร์มแบบเป็นหมู่ได้และเร็วครับ เพราะฉะนั้นจะเหลืออยู่แค่ทางเลือกให้คุณทางเลือกเดียวครับคือฮอนครับ คราวนี้บางคนบอกพี่แม่งถ้าคนเยอะผมทำไงดีครับการ์ดม่วงอีกหนึ่งใบที่แนะนำให้ไปถมเลยนะคือนี่ครับหนอนแดงครับหนอนแดงจะเป็น map ที่มีจุดสามบวกหนึ่งเยอะมากครับ มอนมันจะเกิดแบบสามบวกหนึ่งแบบกระจุยกระจายเลยครับซึ่งคุณจะฟาร์มได้แบบ chill ครับเพราะฉะนั้นคุณจะถมได้เร็วมากครับ และเพื่อแบบให้เข้าใจมากขึ้นเป็นการประกอบการตัดสินใจมากขึ้นนะครับ rate การถม rate เปอร์เซ็นต์ของการ์ดที่จะการันตี drop ให้คุณนะเนี่ยเห็นป่ะจะมีการันตี drop ตรงนี้นะ ถ้าเป็นสีฟ้านะครับมันจะอยู่ที่ประมาณสี่วันคุณจะต้องได้แล้วครับ rate มันอยู่ที่สี่วันนะตอนนี้ อี เอ็กซ์ พี มันคูณสองครับถ้าคุณฟาร์มมอนเป็นหมู่มี skill หมู่ฟาร์มครับแบบเกิดฟาร์มเกิดฟาร์มเกิดฟาร์มยิ่งใครเป็น wizard นะจะได้เร็วกว่านี้อีกนะครับ rate จะอยู่ที่สี่วันนะครับแต่ถ้าใครต้องการไปฟาร์มพวกการ์ดม่วงนะครับแนะนำนะการ์ดม่วงที่แบบเป็น tier ต่ำนะมันจะอยู่ที่ประมาณวันละ สิบสี่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับ speed การฟาร์มของแต่ละคนนะครับถ้าสมมุติว่าคุณไปฟาร์มแบบพวก relic ไม่มีทางแน่นอนครับเพราะ relic มันเกิดเดี่ยวครับ และถ้าสมมุติว่าใครอยากได้พวกการ์ดที่เป็นแบบเหมืองกับอัวนะครับคุณจะต้องใช้เวลาอยู่ที่ประมาณหนึ่งเดือนถึงจะได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าแนะนำตอนนี้นะครับให้เอา อี เอ็กซ์ พี และเวลาทั้งหมดนะครับ ถมไปที่การ์ดม่วง tier สองนะครับที่คุณสามารถฟาร์มหมูได้เร็วนะครับซึ่ง speed การฟาร์มของแต่ละคนใครฟาร์มตัวไหนเร็วอะไรยังไงอันนี้ตอบไม่ได้นะครับตอบไม่ได้นะครับคำถามคือแล้วผมจะฟาร์มการ์ดม่วงไปทำไมวะพี่นะครับคือตอนนี้นะครับการ์ดม่วงเนี่ยหลายคนเนี่ยมีเยอะละนะครับอย่างพี่ก็มีการ์ดม่วงเยอะละแต่ว่ามันเป็นแบบพวก tier แบบ tier ที่แบบยังไม่ได้อัพขั้นอะไรพวกนี้มาอย่างเงี้ยนะครับคุณไปเอาการ์ดม่วงมาอัพ tier พวกนี้ได้ครับคุณจะให้มันขึ้นมาเป็นหนึ่งดาวได้ครับเพราะฉะนั้นคุณไปตามหาการ์ดอะไรพวกนั้นมาครับแล้วคุณอัพขั้นพวกนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่คุณต้องทำเลยครับสำหรับตอนนี้ครับสิ่งถัดมานะครับที่ต้องทำนะครับตอนนี้นะครับตัวเกมปรับ balance patch มาใหม่ทั้งหมดนะครับวิธีการ cal อะไรต่างๆทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่เป็นพวกเกี่ยวกับเจาะเกราะนะครับให้ทำที่ขนนกเป็นหลักเลยนะครับส่วนอะไรก็ตามนะครับที่เป็นเจาะเปอร์เซ็นต์ตอนนี้คุณไม่ต้องสนใจเลยครับอย่างเช่นนะฮะกดให้ดูก็ได้ครับอย่างอะไรที่เป็นเจาะเปอร์เซ็นต์โอ้พี่มึงวนเวียนกลับมาอีกแล้วมึงตอบย้ำทำไมนะฮะ อย่างนี้นะครับไอ้พวกเนี้ยเจาะ สี่เปอร์เซ็นต์ อะไรทั้งหลายแหละพวกนี้นะครับตอนนี้คือไร้สาระมากนะครับไร้สาระแบบสุดๆสุดใจนะครับไม่ต้องทำนะครับให้ไปทำอะไรก็ตามที่เป็นเจาะแบบเพียวๆครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องไล่ทำตอนนี้เลยนะครับอย่างแรกเลยนะขนนกครับทำให้ตันครับต่อให้มันตันแล้วครับก็พยายามดึงเก็บไว้ครับรอสำหรับ patch หน้าอย่างตอนนี้พี่ตุนไว้ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับพี่ก็ไล่ดึงเรื่อยๆนะอย่างเงี้ยมีพี่ก็ดึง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 เก็บเรื่อยๆดึงเก็บเรื่อยๆนะครับเตรียมไว้สำหรับ patch หน้านะครับอันถัดมาที่ต้องทำตอนนี้เลยนะครับ ขนนกหรือรูปปั้นนะครับไอ้พวกรูปปั้นอะไรตรงเนี้ยที่พี่บอกว่าบางอย่างคุณมองข้ามเหอะแม่งไร้สาระครับไม่ต้องทำพอมันปรับมา patch นี้นะครับไอ้พวกเนี้ยมีความสำคัญมากครับไล่ทำพวก Ignore พวกเนี้ยให้เต็มที่นะครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับตรงนี้นะครับการอัพขั้นหรืออัพ tier พวกนี้มันจะได้ค่าเจาะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันมันเจ็บแหละนะครับแต่ก็ต้องทำครับเพราะตัวเกมมันปรับ patch ปรับ balance มาแล้วครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพยายามตอนนี้เอา resource ทั้งหมดที่มีนะครับดันลงไปที่ขนนกนะครับดันขนนกให้เต็มจากนั้นมาดันรูปปั้นต่อนะครับส่วน flare ยังไม่ต้องครับถ้าแลกได้แลกชิ้นเดียวแล้วที่เหลือคุณก็รอนะครับรอแบบนั้นได้เลยนะครับคราวนี้เรามาดูกันนะครับว่าสำหรับไอตัว Major Update นะครับที่จะเข้ามาถึงนะครับใครที่แบบยังไม่ได้โหลดในคอมก็ไปโหลดมานะใช้แน่นอนนะครับอันนี้มุกนะฮะเรื่องจริงครับที่คุณไม่ควรทำนะครับอันนี้ของจริงจังฮะไม่มีมุกแล้วนะฮะคือคุณไม่ควรกด reset แดนเทพครับกดไปก่อนนะครับตรงเนี้ยแดนเทพมันจะมีให้กด reset นะครับย้ำนะคุณอย่ากด reset เด็ดขาดนะครับตัวเกมจะ cal ให้คุณเองครับว่าคุณมีไอเม็ดฟ้าพวกนี้ติดตัวแล้วใช้แล้วอยู่เท่าไหร่ครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณกด reset เม็ดฟ้ามันไม่ได้ใช้อัพอะไรตรงนี้เลยครับมันจะไม่ transfer ให้นะครับถ้าใครมีแบบใช้เยอะแล้วนะครับบางคนบอกโอ้พี่เฮียถ้าแม่ง transfer งี้ตานแม่งยิ้มเลย มัน transfer มา max ครับทุกคนจะ maximum อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย หรือ หนึ่งพันแปดร้อย พี่ไม่แม่นตัวเลขนะฮะแต่คิดว่าอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับมันจะ transfer ให้ maximum อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ครับเพราะฉะนั้นแนะนำนะอย่ากดออกเด็ดขาดนะครับให้ค้างไว้แบบนี้เลยครับแล้วคุณรอตัวเกมอัปเดตมาอัพเมื่อไหร่ครับมันจะ transfer กันเองซึ่งถ้าพี่ได้ patch note มา confirm จากทางแบบกาวิตี้เมื่อไหร่เดี๋ยวเรามาบอกกันนะครับว่ามันมาแน่นอนนะครับแต่ตอนนี้พี่คิดว่ามาคิดว่ามาครับซีซั่นสองนะฮะเพราะฉะนั้นค้างไว้ที่ตัวแบบนี้นะครับอย่ากดเด็ดขาด หนึ่งพันสองร้อย เม็ดบางคนถามแม่งเยอะไม่เยอะว่าพี่มากน้อยขนาดไหนนะครับ หนึ่งพันสองร้อย ครับเพียงพอสำหรับการที่ทำให้คุณอัพขึ้นไปแล้ววัดใจกันที่ hard mode ได้เลยครับพูดง่ายๆคือคุณลง hard mode ได้ตั้งแต่วันแรกที่มันเข้าครับเพราะฉะนั้นค้างไว้ที่ตัวอย่ากด reset นะครับย้ำนะอย่ากด reset นะเพราะพี่เสียค่าโง่ไปแล้วครั้งหนึ่งที่เซิร์ฟนอกนะครับกูแบบเตรียมเต็มที่เลยแบบเอ้ยเดี๋ยวมึงไม่เห็นหรือเปล่ากดค้างไว้ที่ตัวครับเรียบร้อยแม่งไม่ transfer ครับแต่เพื่อนพี่แบบลืมเพื่อนพี่ลืมเอาออกมาครับแม่งได้ transfer เฉยนี่ฮะเพราะฉะนั้น อย่าพลาดนะครับ ลองดูแล้วกันครับ แล้วถ้าใครแบบยังไม่มีในคอมแนะนำโหลดในคอมครับ ดีกว่าเยอะ patch หน้าคุณต้องใช้แน่นอนเล่นในคอมครับ โทรศัพท์แบบบอไหวครับจากใจฮะ เพราะฉะนั้นนะครับนี่คือ สี่ สิ่งที่คุณต้องทำนะครับสำหรับเวลา สอง อาทิตย์ที่เหลืออยู่นะครับอย่างแรกไปหากาชาออกมาก่อนนะครับไปหาหัวนี้มาให้ได้ทั้งหมดทั้งมวลไม่อะไรก็ตามหาให้ได้ครับแลกได้แลกเราจะเก็บไว้ซีซั่นหน้าเก็บเลยครับรอชุดซีซั่นหน้าที่จะมานะครับดีกว่าเยอะนะครับมีแค่หัวเท่านั้นที่มันเป็นที่สุดนะครับหลังจากนั้นนะครับให้ไปฟาร์มการ์ดที่คุณอยากได้นะครับ rate โชว์แล้วครับตัดสินใจกันเองครับว่าคุณฟาร์มแบบไหนแต่ถ้าแนะนำนะฮะเอาไปเป็นการ์ดม่วงครับมอนที่ drop การ์ดม่วงครับที่คุณสามารถฟาร์มหมู่ได้ครับไม่แนะนำให้ไปเรดิกหรือไม่แนะนำให้ไปพวกมอนเลเวลสูงครับไม่มีประโยชน์เลยครับส่วนการ์ดเหมืองการ์ดวัวแล้วแต่คุณครับว่าคุณหาได้หรือเปล่านะครับหลังจากนั้นนะครับทำขนนกและทำรูปปั้นครับนี่คือสิ่งที่คุณทำเตรียมรับสำหรับ patch หน้าครับ patch หน้าถ้าคุณไม่ทำเจาะเมื่อไหร่นะชีวิตคุณจะรู้สึกว่าเกมนี้โคตรไม่สนุกนะครับเพราะฉะนั้นหลักๆทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe ไปด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ